ฟุต ฟิต ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ เอพัชรี รักษาวงกับรายการ ฟุต ฟิต ฟอ ไฟ นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการตอบอีเมลจากแฟนๆรายการนะคะ คุณกันที่มาเขียนเข้ามานะคะ ถามอยู่สองคำศัพท์ด้วยกันนะคะ faculty faculty กับ facility facility สองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ ที่คำว่า faculty แล้วกันนะคะ faculty เนี่ยนะคะได้ยินกันบ่อยมากเลยค่ะ ความหมายนะคะ ก็จะแปลว่าคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยนะคะ อย่างเช่น Faculty of Liberal Arts Faculty of Liberal Arts ก็คือคณะศิลปศาสตร์นั่นเองเป็นต้นนะคะ แต่อีกความหมายหนึ่งของ faculty นะคะก็จะหมายถึงศักยภาพนะคะ หรือว่าความสามารถพิเศษในด้านร่างกายของเรา หรือว่าจะเป็นด้านจิตใจกันก็ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษค่ะ Tom used the faculty of speech to present his project to the boss. Tom used the faculty of speech to present his project to the boss. Tom ใช้ความสามารถพิเศษนะคะ ด้านการพูดในการนำเสนอโครงการนะคะ ให้กับนายของเขานั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า facility นะคะ คุ้นเคยกันดีอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะแปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะ อย่างเช่นห้องน้ำนะคะ หรือว่าไปร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีบริการในห้องแอร์ด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เรานะคะ มี facilities ต่างๆค่ะ เอาละค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ facility เนี่ยยังใช้ได้ ซึ่งจะมีความหมายใกล้เคียงกับ faculty อีกด้วย แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ facility นั้นเนี่ยนะคะ หมายถึงสมรรถนะที่ทำอะไรได้เก่งนะคะทำของยากๆได้นะคะ คือทำให้มันดูแบบว่าง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น His facility in handling tools made him a fine mechanic. His facility in handling tools made him a fine mechanic. ความสามารถในการใช้เครื่องมือของเขาเนี่ยนะคะทำให้เขาถือว่าเป็นช่างนะคะ ที่มือเยี่ยมทีเดียวเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ บริษัทปตทจำกัดมหาชน and thank you as well to the viewers at home. See you again next time. สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ฟุต ฟิต ฟอ ไฟ